เพื่อการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลย วิธีเปิดลิงก์สำหรับลูกค้าที่ใช้ iPhone นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัว iPhone นะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รับ เอส เอ็ม เอส เป็นลิงก์มาแล้วครับ สามารถกดแตะลิงก์ได้เลย หลังจากนั้นระบบก็จะมาที่หน้าจอของเว็บ Safari โดยอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถทำรายการต่อได้เลยครับ ต่อไปวิธีการ Copy ลิงก์ไปเปิดบน Chrome นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนอื่นๆ สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นที่เป็น Android เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันครับ คลิกที่ลิงก์และกดค้างไว้นะครับ จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ หลังจากนั้นก็เปิดแอป Google Chrome ได้เลยครับ หรือถ้ายังไม่มีสามารถค้นหาผ่าน Google Play ได้นะครับ โดยพิมพ์คำว่า Chrome ครับ ถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดใช้งานได้เลยครับ หลังจากนั้นนำลิงก์ที่เรา Copy มาไว้ครับ มากดวางบนลิงก์ด้านบนได้เลย และกด Go เพื่อเข้าหน้าเว็บได้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับกรอกวันเดือนปีเกิดของลูกค้าพร้อมเลขสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนได้เลยครับ และกดยืนยันได้เลยครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกและกดยืนยันครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการตรวจสอบเอกสารนะครับ โดยการกดแว่นขยายด้านขวาครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้าทำการตรวจสอบเอกสารครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่นะครับ วันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ถ้าโอเคเรียบร้อยแล้ว ติ๊กถูกนะครับ และกดยืนยันได้เลย ทำแบบขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ จนครบทุกข้อนะครับ หลังจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอน อี เค วาย ซี นะครับ กดอนุญาตเข้าถึงกล้องครับ กดตกลง สำหรับหน้านี้จะมีคำแนะนำต่างๆนะครับ ถ้าโอเคแล้วกดเริ่มยืนยันตัวตนได้เลย เลือกเอกสารเป็นบัตรประจำตัวประชาชนครับ หลังจากนั้นถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยครับ ให้อยู่ในกรอบนะครับ กด Capture ถ้าเอกสารไม่ชัดกดเริ่มถ่ายใหม่ได้ครับ แต่ถ้าเอกสารชัดแล้วโอเคแล้วกดยืนยันได้เลยครับ ระบบจะดึงข้อมูลมาให้อัตโนมัติ ถ้าข้อไหนผิดสามารถแตะที่ช่องแก้ไขได้ และที่สำคัญนะครับ กรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยครับ กดตกลงได้เลย หลังจากนั้นครับถ่ายภาพใบหน้าของลูกค้านะครับ ให้อยู่ในกรอบพอดีครับ และถ่ายภาพเคลื่อนไหวได้เลยครับ กด สตาร์ท ครับ ระบบจะนับถอยหลังนะครับ หลังจากนั้นก็เคลื่อนอุปกรณ์เข้าหาใบหน้าได้เลย ระบบจะขึ้นว่ายืนยันตัวตนสำเร็จกดถัดไปครับ ระบบจะแสดงเอกสารที่เราถ่ายเมื่อกี้กดถัดไปได้เลยครับ หลังจากนั้นติ๊กถูกครับ และลงลายมือชื่อได้เลย และทำการกดยืนยันครับ กรอกหมายเลข โอ ที พี ที่ได้รับนะครับ หลังจากนั้นกดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็ทำรายการสำเร็จแล้วครับ